สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านนา ตื่นขึ้นมาก็อากาศหนาว อากาศเย็น มีหมอกเล็กน้อยพี่น้อง ตื่นเช้ามายายบุญก็ปล่อยงัวออกจากคอก มื้อนี้เมฆหนา บ่เห็นตะเว็นเด้ อากาศก็เริ่มเย็น เริ่มกลับมาหนาวอีกรอบ งัวก็ปล่อยธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงเนาะ หลังจากที่แล้วข้าวก็ปล่อยลงทุ่งนา ค่ำมามันก็มาคอกมาหลัก แต่ว่าดินก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ เริ่มสิบ่มีหญ้าให้งัวกิน สิเหลือแต่ตอเฟืองแห้ง พอตกแล้งมาอีหลี ตอเฟืองแห้งก็บ่ได้เหลือเด้ ที่เห็นตอเฟืองหลายๆ แบบนี้ วัวมันกินหมด อันที่เห็นอยู่นี่คือทุ่งผักกะแยง แต่ว่าเริ่มแห้งเบิดแล้วพี่น้อง หลังจากฝนบ่ตกเนาะ เข้าสู่ฤดูแห้งแล้ง อันทั้งหมดนี้มีแต่ผักกะแยง เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้ง บ่ได้มีหญ้าเด้พี่น้องที่เห็นน่ะ ผักกะแยงทั้งนั้น บ้านบ่าวหมีหลายคัก มีแต่ผักกะแยง พอดินเริ่มแห้งมันก็เริ่มเหี่ยว เริ่มบ่มีดอกให้เห็นแล้ว ป่าผักกะแยงทั้งนั้น ดู แต่ว่าบ่อนใดซุ่มมันก็ยังเป็นดอกอยู่เนาะ มันก็ยังเขียวอยู่ ส่วนใหญ่แถวไฮ่นานี่บ่ได้มีหญ้าเลยพี่น้อง มีแต่ผักกะแยง ดูดีๆ เนาะ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหายาก ผักกะแยงหลายคัก เริ่มหมดฤดูแล้ว ดอกผักกะแยง แต่ว่าบ่อนที่มันเกิดนำหลังก็ยังบ่ทันได้ออกดอกก็มีเด้อพี่น้องนี่ ผักกะแยงยังเขียวอยู่ มันซุ่ม กำลังจะออกดอกเนาะ ยังเก็บได้อยู่ ยังกินได้อยู่ กินกับตำบักถั่วพี่น้องแซ่บ ส่วนใหญ่เขานิยมไปใส่แกงหน่อไม้ ต้มกบต้มปลา อ่อมหอย ผักกะแยง พามาเบิ่งสระบัวพี่น้อง ว่าน้ำยังหลายบ่ น้ำก็เริ่มสิแห้งแล้ว พอฮอดมีนาเมษาก็แห้งเด้ แต่ละปี อันนี้สระบัวกลางทุ่งนา บัวหลายหลาย บัวแดง แต่บ้านบ่าวหมีเอิ้นว่าบัวแบ้ แต่บ่ฮู้ว่าปลายังหลายบ่ บ่แม่นเขาเจ้ามาลักกินเบิดแล้วบ่ แต่ว่ากะสิเอายากอยู่ เพราะว่าบัวมันหลาย ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาดุก ปลานา ปลาธรรมชาติ แต่ว่าน้ำอยู่ในสระนอกเนาะ ก็ยังหลายอยู่ ปกติน่ะพากันสูบน้ำงมปลาเด้ แต่ว่าปีนี้ฝนมันตกดี ฝนตกหล้า น้ำก็เลยยังหลาย แต่ว่าสระนี่หอยหลายหลาย หอยอีปู ปลาก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวมันบกกว่านี้จักหน่อยก็สิได้พากันสูบงมปลาอยู่ สูบน้ำเข้าไปไว้อยู่สระด้านใน รอมันแห้งกว่านี้จักหน่อย อันนี้เขาเจ้าไถไว้ แต่ว่าแถวนี้ยังมีน้ำอยู่ ตอนเกี่ยวข้าวน่ะมันแห้งเบิดเด้ แต่ว่าหลังเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกน้ำมันเลยเต็มคือเก่า ปีนี้ฝนตกดีทั้งปี จากทุ่งนาเขียวๆ ตอนนี้บ่มีสีเขียวแล้ว แม้กระทั่งหญ้าก็ยังเริ่มตายเบิดแล้ว แต่บรรยากาศมื้อนี้นะเมฆหนาพี่น้อง บ่เห็นแสงตะเว็นเด้ แต่พอสายๆ มาว่าลม หน้าแล้งก็แห้งแล้งอีหลี บ่มีน้ำเนาะ ต่างจากหน้าฝน ถ้าฤดูฝนฤดูทำนา น้ำเต็มไฮ่เต็มนา ปูปลาก็จักมาแต่ไส แต่พอแห้งแล้งแล้วก็บ่เหลือหยังเด้ แต่ว่านาแถวนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะ เพราะมันเป็นนาบุง น้ำมันยังอยู่ ดินแถวนี้ก็ยังเปียก ก็โชคดีที่งัวยังมีน้ำกินเนาะ มีน้ำเบิดเด้แถวนี้ลงไป ก็สิบ่ค่อยแห้ง ผักกะแยงอันที่มันเปียกมันซุ่มก็ยังเขียวอยู่ ยังเป็นผักกะแยงน้อยอยู่ เนี่ย เขียวๆ ล่ะ มีแต่ผักกะแยง แต่ว่าปีนี้กบเขียดก็หลายเด้ แต่มันเปียกเลย มันยังบ่ทันได้เข้าฮูอยู่เนาะ ไปหาขุดก็ได้อยู่ พอได้กิน แต่ละปีปกติสิบ่ค่อยมีเด้ หายาก แต่ว่าปีนี้ฝนดี มันเลยอุดมสมบูรณ์ กบเขียดก็หลายกว่าเก่า ปีนี้ซ้ำสิขุด แถวเนี้ยไถกบไว้ บัดยามแล้งเขาเจ้ามาหาอัน งัดเขียดอยู่แถวอันก้อนขี้ไถ ฤดูทำนาผ่านไปแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามา ลุงโลนเข้าสวนหดผัก แต่เช้า แนมลงท่งก็เห็นแต่ฝูงงัวพี่น้องจ๋า เต็มทุ่งนา อันนี้คือบรรยากาศบ้านบ่าวหมี หน้าแล้ง เบิดฤดูทำนาก็พากันเฮ็ดสวนพี่น้อง ก็บ่ได้อยู่บ่ได้พักบ่ได้เซาเนาะ <coughs> อันนี้เพิ่นปลูกข้าวโพด ข้าวโพดม่วง แต่ว่าถั่วดินยังบ่ทันออกอยู่ สงสัยสิบ่ออกกันละ คันบ่ออกเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นอันข้าวโพดลงได้บัดนี้ เบิดแนวมันแล้วถั่วดิน
บ่ มันหาจ่งเอาแต่ในเก่าไว้ มันว่ามันดกอยู่นะ ใครพามันปลูกแล้ว
อายา อันนี้เพิ่นปลูกฟักทอง หรือว่าหมากอือนั่นเอง บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็ใช้ชีวิตไปวันๆ เพราะบ่ได้มีเงินเดือน บ่ได้เป็นพนักงาน บ่ได้ทำงานราชการ เราคือชาวนา ชาวสวน ชาวเกษตร จะเอาอะไรมากมายกับชีวิตเนาะ หาก็พอได้กินได้ใช้ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ การที่เฮาปลูกอะ หลักๆ มันก็ได้กิน บ่ได้ซื้อ สองก็ได้ขาย มีผู้ซื้อก็ขาย เหลือกินก็ขาย จั่งซี้เนาะ นี่ ผักปลูกกินเอง ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี อันที่เห็นนี่คือใส่ขี้หมูพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอก อยู่ติดถนน พอหน้าแล้งก็ประมาณนี้ ขี้ฝุ่นไงง่อง แถวข้างทางก็มีแต่ผักกะแยงเด้พี่น้องจ๋า นี่เขียวๆ เนี่ย เห็นบ่ มีแต่ผักกะแยงนะจ๊ะ เขียวๆ แม่นเบิด แต่ว่าต้นข้าวโพดที่เพิ่นปลูกก่อนน่ะเริ่มใหญ่แล้ว ปลูกบนกระแทนา แต่ว่าเพิ่นลงแต่ข้าวโพดม่วงในปีนี้ บ่มีข้าวโพดเหลืองของยายมา ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ ต่อไปก็สิอยู่แต่กับสวนเนาะ นี่ อันนี้หมากน้ำ หมากน้ำเต้าบ่าวหมี กำลังเริ่ม ผู้ใดอยากปลูกหยังปลูก เรามีพื้นที่ มีน้ำใช้เนาะ ออกเบิดแล้ว ปีนี้ปลูกแบบวิธีใหม่ ถึงแม้ว่าปลูกบ่ได้ขายก็ปลูกพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้กิน พื้นที่ก็ยังมีว่างหลายอยู่ ผู้ใดอยากปลูกก็สามารถมาปลูกได้เนาะ อันนี้บวบกำลังออก มันถี่โพดแล้วนี่ ผักบุ้งเราก็มีเก็บ ตอนแรกว่าสิไถกลบเลย ทีนี้ก็เลยปล่อยไว้นี่ละ พอได้เก็บกินยอด นี่ หมากกระทัน กระทันส้ม นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี